วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ แร็คหลัง ใส่เข้ากับเจ้า Zontes สามหกแปดจี อันนี้ผมซื้อของ Motoskill มานะครับ เพราะว่าผมเชื่อในตัวเหล็กคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของการ powder coat ที่งานทำออกมาได้ดูดีมากนะครับ ก็ผมใช้กับตัว ซี ที หนึ่งสองห้า มาก่อนหน้านี้แล้วเจ้าประกัดนะเพื่อนๆจำได้ผมรีวิวไว้ Motoskill ทั้งลำเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันผมเลยซื้อ Motoskill นะครับ ก็ ผมรีวิวให้เพื่อนดูไปแล้วคราวก่อน ที่ว่าผมซื้ออะไรมาติดตั้งบ้างวันนี้ผมจะยึดเข้ากับตัวรถ แต่ว่าเวลาที่เรายึดเข้ากับตัวรถเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ควรจะทาน้ำยาล็อกเกลียวด้วย ที่เขาให้มาเนี่ยทาน้ำยาล็อกเกลียวด้วย เพราะว่า มันมีโอกาสที่มันสั่นสะเทือนแล้วเดี๋ยวมันหลุดนะครับ ก็แกะลูกยางนะครับ ของตัวนี้กับตัวนี้ ออก แล้วเดี๋ยวเราจะยึดน็อตเข้าไป ลูกยางก็จะหน้าตาประมาณนี้ เนี่ย นะ ไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะ บอกก่อนนะ ไม่ใช่นะ เมื่อกี้ผมแกะมาก็ผิดนะ ไม่ใช่นะ ผมใส่คืนก่อน ก็ว่ามันมันแน่นจังนะอืม ปึ๊บอ่า อันนี้ต้องลองแหวนด้วยนะ เพราะว่าเขาให้แหวนมาด้วยนะครับ เวลาใส่ตัว Motoskill นะครับ ให้ใส่น็อตตัวนี้ก่อน ขันเข้าไปจนกระทั่งเกือบสุดแล้วคลายมาหน่อยนึงนะ แล้วค่อยมาใส่ตัวนี้ ไม่งั้นมันจะไม่เข้านะครับ มันฝืนน่ะ แล้วถ้าใครอยากถ้าแบบว่าพยายามฝืนนะ เดี๋ยวเกียร์หวานซวยเลยนะ เอ่อ ผมก็ลองอยู่ตั้งนานว่า เอ๊ะทำมาไม่พอดีเปล่าวะทำไมมันไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนเวลาใส่ข้างนี้เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้ก็จะยึดเข้าไปแบบนี้เหมือนกัน ผมก็จะยึดตรงนี้ก่อน ซึ่งแน่นอนก็วางแหวนตัวนี้ก่อน วางแหวนนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็ผมจะเอาน็อต ตัวนี้ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ หยอดล็อกเกลียว อืม หยอดล็อกเกลียวไปแล้ว แล้วก็ เอาแหวน ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็อันนี้ยึดไว้ก่อน ก็คือจะยึดตรงน็อตตรงนี้ก่อน ไม่งั้นยึดไม่เข้านะ ผมลองมาหลายอันแล้ว หลายที่แล้วไม่ยึดไม่เข้าเลยเนี่ย มือขุนเกลียวเปล่าเข้าไป แล้วก็ ไอ้น็อตตัวเนี้ย เนื่องจากผมเข้าใจว่าตอนพ่นสีอะตัวเกลียวน็อตมัน มันก็เลยโดนสี ขันเข้ายากนะ งั้นขันเข้าไปก่อน ก่อนที่จะขันในพวกนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวปีนเกลียว นะ ทดสอบขันดูก่อน ถ้าปีนเกลียวขึ้นมาคราวนี้งานงอกนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นชุดแร็คของรถเลย อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ผมก็ มาจัดการยึดฝั่งนี้นะ อุ๊ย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 แหมจากนั้นเนี่ย อ่ะ เอาเพลทมาวางนะครับ แล้วก็เอาน็อต สี่ตัวที่เขาให้มาเนี่ย ประกบเข้าไปได้เลย ก็เสร็จแล้ว ผมต้องเจาะเพิ่มด้วยนะ เพราะว่ามันไม่พอดีครับ เออ น็อตมันไม่พอดีจริงๆ รูผมต้องเจาะรูเพิ่มรูหนึ่งก็คือเกลียวฝั่งนี้ ให้มันกว้างขึ้น ไม่งั้นฝืนน็อตเดี๋ยวปีนเกลียวก็จะยิ่งงานหยาบเลยคราวนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมอาจจะล็อกเกลียวด้วยเหมือนกันนะ จะได้เสร็จละ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ rack Zontes ของ Motoskill นะครับ ยึด ล็อกเกลียวเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ยากแต่มันไม่พอดีนะ ผมบอกก่อนนะ รูนี้ผมต้องเจาะนะ ฝั่งนี้ผมยึดได้ไม่มีปัญหาเลย คือเขาผมเข้าใจว่าเขาทำมาฟิตพอดีแหละ แต่อันนี้มันไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมขันอันนี้เข้าไปแล้ว แล้วนี้ตามก็ไม่ได้ คลายทั้งสองตัวเพื่อจะขันก็ฝืน ต้องเจาะรูนี้ให้กว้างขึ้น แต่ตัวนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ลองเรียบร้อยหมดแล้ว ล็อกเกลียวแน่น แข็งแรงมาก เดี๋ยวจะยึดถาดของตัว Shad เหมือนตัวนู้น เห็นไหมนั่นแหละ ผมใส่กับ ซี ที แล้วก็ผมใส่อยู่กับนู่น Honda Click เป็น Shad tr ห้าสิบห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวยึดถาดก็จบแล้วนะครับ ก็เพื่อนคนไหนสนใจตัวแร็คหลังของ Motoskill ใส่กับตัว Zontes สามหกแปด จี เนี่ย ดูที่ตะกร้าได้เลย ผมบอกเลยว่างานเหล็กดีจริงๆ แต่อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่พอดีอ่ะ ซื้อมาใส่ ซี ที ซื้อมาใส่ อ่า หลายๆคันมันก็พอดีนะ อันนี้มันแบบนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ เออนะ ผมก็เข้าใจ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ